每朵花都会盛开，只是在不。
เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาเลือกดอกไม้นวัตกรรมใหม่นะคะ ซึ่งเดี๋ยวจะเอาให้ทุกคนชมดิฉันจะแบบว่าปรับเองตกแต่งเองซึ่งจริงๆ ไม่ใช่คนสวนเลยทำไม่เป็นไม่ได้จบ interior ไม่ได้จบแบบว่า decorate ไม่ไม่รู้เรื่องอะไรทั้งสิ้นเลย แต่วันนี้นะคะจะแบบเอาวัสดุง่ายๆ ราคาถูกๆๆๆๆโคตรๆโคตรๆมากๆๆๆๆเลยฟังเสียงดิฉันเลยว่า มันจะถูกแค่ไหนในการเนรมิตสวนเทียม กลางใจกรุง หรือกลางคอนโดมิเนียมเรา หรือจะเป็นสวนบ้านเราอยู่ rooftop อยู่ในห้องนอน อยู่ในห้องรับแขกเดี๋ยววันนี้ดิฉันจะซื้อไปทุกอย่างเทียมหมด นี่หินเทียม ดอกไม้เทียมหญ้าเทียมนะคะ สวยมากแล้วก็ขอบอกว่าโคมไฟของเขาดอกไม้เนี่ยสามารถเปิดปิดได้นะคะ แล้วก็มีไฟเป็นโคมไฟได้ด้วยนะคะ เรากำลังคุยเจรจาราคาในการสั่งทำดอกไม้ที่มันใส่ไฟนะคะ แอล อี ดี ประหยัดด้วยแล้วก็ให้ดอกไม้มันเปิดปิด เปิดปิดได้นะคะ อันนี้ก็คือสีชมพูกำลังเลือกเป็นสีชมพูมุกข้างในชมพู เดี๋ยวมาช่วยเลือกกัน ส่วนอันนี้ก็เป็นสีแบบส้มโอรสนิดนึง แล้วก็ข้างในเหมือนแบบว่ามีบัว อันนี้จะเป็นเหมือนดอกบัว แล้วก็ข้างบนค่ะมันหุบไว้อยู่ อันนี้คือปิดไว้อยู่ มันก็ยังไม่ได้เปิดปิด แต่ว่าเดี๋ยวตัวอย่างเดี๋ยวเราเอาให้ดูนะคะ แล้วก็ดอกนี้ค่ะ นี่สามอันนี้ที่จะเลือกในวันนี้ว่าอะไรที่มันเอ่อเสียบไฟเปิดไฟแล้วก็ให้ดอกมันเปิดปิดแล้วมันดูสวยดูนุ่มนวลละมุนละไม อันนี้ก็จะเป็นพวกต้นไม้เทียมนะคะ หินเทียม ดอกไม้เทียม สวยกว่าของจริงอีกนะคะเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นต้นไม้โคมไฟเฟอร์นิเจอร์ร้านนี้ เก๋กูดเดี๋ยวเข้าไปดูกันว่าสั่งอะไรไปตกแต่งบ้าง